ทุกท่านคิดว่าจะมีนักเตะสักกี่คนบนโลกใบนี้ครับที่มีตราสัญลักษณ์ของการเป็นแชมป์โลกอยู่บนหน้าอกเสื้อทั้งในนามทีมชาติและนามสโมสรครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการขุดกระแสและวันนี้อยู่กับผมต้น VI ครับ โดยวันนี้เองเนี่ยผมจะพาทุกท่านไปหาคำตอบครับว่านักเตะคนไหนครับมีตราสัญลักษณ์ของการเป็นแชมป์โลกทั้งในนามทีมชาติและสโมสรครับ โดยหนึ่งเดียวในโลกนี้นะครับก็คือจูเลียน อัลวาเรซครับผมนักเตะชาวอาร์เจนตินาวัย 24 ปีรายนี้นะครับเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จครับตั้งแต่อายุยังน้อยเมื่อตอนที่อัลวาเรซนะครับเข้าร่วมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาเคยได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าแมนซิตี้สร้างประวัติศาสตร์มากมายกับนักเตะอาร์เจนตินาแต่ผมมาที่นี่เพื่อที่จะมาสร้างประวัติศาสตร์และเส้นทางของตัวผมเองโดยถ้วยรางวัลนะครับของยูเลียน อัลวาเรซในวัย 24 ปีตอนนี้ก็มีตั้งแต่โคปาอเมริกาปี 2021 ครับฟุตบอลโลกปี 2022 ครับ FA ครับกับแมนซิตี้ฤดูกาล 22-23 นะครับ PremierLeague อังกฤษครับฤดูกาล 2022-23 ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับฤดูกาล 2022-23 ยูฟ่าซูเปอร์คัพฤดูกาล 2023 ครับแล้วก็ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพซึ่งจะเป็นรายการที่หาทีมที่เก่งที่สุดในโลกนะครับในนามสโมสรในเมื่อปี 2023 ครับ PremierLeague อังกฤษครับฤดูกาล 2023-24 และก็ล่าสุดนะครับกับรายการอย่างโคปาอเมริกา 2024 ครับผมอีกทั้งหลังจากที่อัลวาเรซคว้าแชมป์รายการโคปาอเมริกา 2024 ครับก็มีข่าวลือกันนะครับว่าอัลวาเรซเองอาจจะไม่ต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเนื่องจากไม่มีความสุขกับสถานการณ์ปัจจุบันที่ไม่ค่อยได้ลงเป็นตัวจริงสักเท่าไหร่ครับและต้องการย้ายออกจากทีมเพื่อการันตีตำแหน่งตัวจริงครับรวมทั้งยังเรียกร้องให้แมนซิตี้เนี่ยระบุค่าตัวที่ชัดเจนออกมาครับแต่ทางแมนซิตี้เองก็ยังไม่ได้นิ่งนอนใจครับเตรียมที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ครับก็ต้องมาติดตามกันครับว่าอนาคตของจูเลียน อัลวาเรซกับแมนซิตี้นั้นจะเป็นยังไงครับจะได้อยู่กับทีมต่อและลงเป็นตัวจริงมากขึ้นหรือว่าจะออกไปหาความท้าทายใหม่ๆเพราะตัวเขาเองก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จทุกอย่างแทบจะในชีวิตไปหมดแล้วในวัยเพียงแค่ 24 ปีเท่านั้นครับสำหรับใครเองครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์กีฬาฟุตบอลนะครับรวมเรื่องราวดราม่าต่างๆในวงการลูกหนังฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพวกเรา 90 นาทีด้วยนะครับอีกนิดเดียวครับจะครบ 10,000 Subscribe แล้วนะครับผมฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน 90 นาทีด้วยนะครับ